สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ MakeupbyWaan นะคะ วันนี้หวานจะมารีวิวสกินแคร์ที่หวานใช้แล้วชอบมากๆ ของปีที่แล้วค่ะ หรือว่าปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะคะ มาช้าไปนิดนึง แต่ว่ามาช้าก็ยังดีกว่าไม่มาใช่ไหมคะ ถ้าอยากรู้ว่าสกินแคร์อะไรที่หวานใช้แล้วชอบมากๆ ปีที่แล้ว ติดตามได้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยนะคะ สกินแคร์ที่หวานใช้แล้วชอบปีที่แล้วนะคะ ตัวแรกก็คือ ลาแมร์ The Concentrate ค่ะ ตัวนี้เป็นเซรั่มตัวท็อปท็อปของ ลาแมร์ เลยนะคะ ถ้าใครเป็นสาวก ลาแมร์ นี้ก็น่าจะเคยได้ยินชื่อเสียงคำร่ำลือของ ลาแมร์ ตัวนี้นะคะ สาเหตุที่ชอบเพราะว่าเวลาทาลงไปแล้วเนี่ยทำให้หน้าเราชุ่มชื้น คือหวานเป็นคนหน้ามัน แต่ว่าเป็นหน้าแบบ dehydrate ก็คือผิวขาดน้ำ ตัวเนี้ยก็จะเป็นการไปเพิ่มน้ำให้กับใบหน้า make sense ไหม เพิ่มน้ำให้กับใบหน้า เวลาเราทาลงไปเนี่ย คือมันจะซึมเร็วมาก แต่ว่าเป็นเนื้อที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อ มันจะไม่เหมือนกับเซรั่มตัวอื่นที่จะมันจะเป็นแบบเบาๆใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็คือเซรั่มมันจะหนานิดนึง แต่ว่าคือ a little bit goes a long way ก็คือนิดนึงก็คือทาได้ทั่วหน้าเลย เพราะว่ามันเป็นเข้มข้นจริงๆ พอทาลงไปแล้วเนี่ย หวานจะรู้สึกได้เลยว่ามันจะทำให้ผิวเราเนียน แล้วก็เหมือนกับแอบจะแบบ แบบทำให้รูขุมขนเรามันดูเนียนไปด้วยอะ นี่คือให้ความชุ่มชื้น ทำให้ผิวเราเนี่ยเหมือนกับเนียนขึ้น แล้วก็ทำให้แบบอาจจะช่วยทุกเรื่องมั้ง เพราะว่าเหมือนกับเรื่องริ้วรอย ผิวขาดน้ำ จุดด่างดำ หรืออะไรก็ตาม คือเป็นอะไรที่แบบว่าใช่แล้ว คือมันรวมทุกอย่างเลยอะ มันแบบมัน Amazing มาก คือถ้าเกิดว่าผิวหน้าใครมีปัญหาเนี่ย แนะนำ แต่ว่าถ้าเป็นผิวแบบ sensitive คือแพ้ง่ายเนี่ย อาจจะต้องระวังนิดนึง เพราะว่ามันเป็นเข้มข้น ส่วนราคา เออ ก็นะ ก็ว่ากันไปก็คือ ลาแมร์ คือมันเป็นการลงทุน ลงทุนที่คุ้มค่าจริงๆ โอเค มาถึงตัวที่สองกันแล้วนะจ๊ะ ตัวนี้ก็คือเป็น Lancome Visionnaire สำหรับตัวนี้เนี่ย Lancome ตัวนี้เนี่ย ถ้าใครมีปัญหาเรื่อง มีปัญหาเรื่องจุดด่างดำ หรือว่าเป็นแบบเป็นแผลเป็นจากสิวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วย เนื้อ เนื้อครีมนี่คือก็ดีนะ งานดี เพราะว่าเดี๋ยวนะจะบีบให้ดู มันจะเป็น เนื้อครีมที่เบานะคะ ตัวนี้ ทาลงไป ซึมง่ายเหมือนกัน ตัวนี้ คือทาแล้วรู้สึกว่าแบบ เอ้ย มันไม่หนักหน้า ถามว่ารอย เอ่อ แผลเป็นจากสิวอะไรเงี้ย จางลงไหม อันนี้ก็เห็นผลนิดนึง แต่ว่าคือการที่เราเป็นแผลเป็น หรือว่าเป็นฝ้าหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันจะใช้ระยะเวลานานมาก ที่จะทำให้จุดด่างดำเนี่ยจางลง คือถ้าอยากได้เร็วๆ อาจจะต้องพึ่งเลเซอร์ หรืออะไรก็ว่าไป แต่ว่าตัวนี้คือก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครเป็นแผล อ่า จุดด่างดำระดับแบบตื้นนะคะ ก็ตัวนี้อาจจะพอใช้ได้อยู่นะคะ โอเคค่ะ มาต่อกันด้วยตัวที่ สาม นะคะ ตัวนี้เซอร์ไพรส์มากเลย เพราะว่าตอนแรกไม่คิดว่าจะชอบนะคะ ตัวนี้ก็คือ The Ordinary นะคะ เป็น Glycolic Acid เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Toning Solution คือแปลภาษาไทยง่ายๆคือเป็นโทนเนอร์นั่นเองที่มี Glycolic Acid เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะ ตัวนี้เนี่ยที่ซื้อมาเพราะว่าอันนี้บอกตรงคือราคาถูก <laughs> ขวดประมาณอืมสิบกว่าเหรียญมั้งตีเป็นเงินไทยก็สามร้อยสี่ร้อยอะไรอย่างเงี้ย คือมันโอเคแล้วก็ตอนแรกอ่ะคือช่วงที่หวานมีปัญหาเรื่องสิวนะคะ ที่เกิดขึ้นมาเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะช่วยทำให้สิวเนี่ยยุบลง อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นทุกคนหรือเปล่า แต่ว่าส่วนผสมของ glycolic acid เนี่ยจะช่วยเรื่องสิวนิดนึง เพราะเหมือนกับอาจจะไปฆ่าเชื้อแบคทีเรีย หรืออะไรอย่างเงี้ยทำให้ผิวเราเรียบเนียนขึ้น แล้วก็ช่วยเรื่องอสิวที่เรามีนะคะ แต่นี่ต้องระวังนะ ถ้าบางคนที่เป็นสิวที่อักเสบหรือว่าเป็นผิวแพ้ง่าย ตัวนี้คือตัวนี้หวานบอกได้เลยนะว่า รุนแรงมากถึงแม้ว่าหน้าหวานเนี่ยจะเป็นหน้าที่ค่อนข้างทนทาน ตัวนี้ก็ยังอาจจะแอบแสบนิดนึง คือครั้งแรกที่ทาไปเนี่ย บอกได้เลยว่าแบบ อุ๊ย <laughs> แสบ คือไม่ได้แสบแบบขนาดที่แบบว่า อุ๊ย ตายแล้วฉันแบบแสบมากเหมือนเอาแอลกอฮอล์รดแผลอะไรไม่ใช่ คือมันแสบแบบยิบยับยิบยับอะไรเงี้ย แต่ก็รู้ว่า เฮ้ย มันแสบเพราะมัน work ว่ะอะไรอย่างเงี้ยความสะอาดผิวได้แบบถึงรูขุมขน หวานไม่ได้ใช้ทุกวันเพราะหวานรู้สึกว่ามันค่อนข้างแรงไง แต่ว่าถ้าช่วงไหนรู้สึกว่าเออสิวขึ้นหรือว่าหน้าเราต้องการแบบ deep clean นิดนึงอะไรเงี้ย ก็ตัวเนี้ยช่วยได้เลย ถัดไปนะคะที่ชอบก็คือ Estée Lauder um, Advanced Night Repair Intense Reset Concentrate ตัวนี้เนี่ยคือมันก็เป็นเซรั่มแต่ไม่ได้เป็นเซรั่มที่เราใช้ทุกวันสำหรับทุกคนคงเคยเคยได้ยินชื่อ Advanced Night Repair ใช่ไหมคะ คือตัวนั้นอะสำหรับใช้ทุกวันทุกคืน แต่ว่าตัวเนี้ยเหมือนกับเป็นตัวแอบเพิ่มเข้ามาว่า ถ้าวันใดที่หน้าหน้าคุณรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เหมือนวันนี้หน้าเรารู้สึกแบบมันมันไม่โอเคอะคือหน้าแบบเหนื่อยล้าหรือว่าวันนี้ไปออกแดดมากหรือว่าวันนี้แบบโอ๊ยหักโหมใช้ผิวหน้าเยอะอะไรอย่างเงี้ย คือก็หลังจากที่ทา Advanced Night Repair แล้วก็ทาตัวนี้ลงไปเพิ่มลงไปอีก step หนึ่งแล้วก็ทา Moisturizer หรือว่าครีมบำรุงตามต่อได้เลย นี่มันซ่อมแซมหน้าเราได้จริงๆ คือตัวเนี้ยมันควรจะเป็นตัวที่เหมือนกับช่วยในการซ่อมแซมของผิวหน้าที่เวลาเราผิวหน้าเราเกิดการแบบว่าทรุดโทรมลงไประหว่างวันอย่างเงี้ยเขาแนะนำว่าใช้ประมาณอาทิตย์ละแบบสองครั้งอะไรเงี้ยก็แล้วแต่แต่ไม่ต้องใช้ทุกวัน เพราะว่าดูสิขวดเขาไม่ได้เยอะนะคะอันนี้คือก็ขวดเขาแบบแค่นี้เองก็คือไม่ต้องใช้ทุกวันส่วนเนื้อครีมโอเค เดี๋ยวหยดให้ดูนะคะ เป็นเนื้อครีมแบบนี้ แล้วก็ทาลงไป อันนี้ไม่เคยได้ยินว่ามีคนแพ้นะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าสภาพผิวของเราไม่เหมือนกันถูกปะก็ลองก่อนว่าใช้แล้วแพ้หรือเปล่า แต่ว่าอย่างที่บอกว่าใช้อาทิตย์ละครั้งสองครั้งโอเค มันจะทำให้หน้าเราแบบดีขึ้น เป็นการซ่อมแซมใบหน้านิดนึง แต่ว่าเขาเน้นว่าต้องใช้หลังจากใช้ Advanced Night Repair แล้วค่ะ โอเค ตัวถัดไปเลยที่ชอบนะคะก็คือ ตัวนี้ใช้มาสามตัวสามขวดแล้ว Shiseido นะคะอ่า Ultimune Power Infusing Concentrate ชอบเพราะว่าพอเราล้างหน้าเสร็จปุ๊บใช่ปะคือถ้า you มีโทนเนอร์เนี่ยก็ใช้โทนเนอร์ ถ้าไม่มีโทนเนอร์ก็ข้ามไปแล้วก็มาใช้ตัวนี้เป็นตัวแรกก่อนที่เราจะลงเซรั่ม เพราะว่าตัวนี้มันจะทำให้สภาพผิวเราแข็งแรงขึ้น แล้วก็หวานมีความรู้สึกว่ามันจะทำให้เซรั่มอะไรก็ตามเนี่ยที่เราใช้หลังจากตัวเนี้ยมันทำให้เราเซรั่มตัวนั้นอะมีประสิทธิภาพการทำงานมากยิ่งขึ้น แล้วก็สิ่งที่หวานชอบเพราะว่าเหมือนกับเซรั่มตัวอื่นๆคือซึมซับเร็ว เฮ้ยไม่ใช่ซึมซับดิ มันเหมือนกับซึมเร็วป่ะ เออซึมที่ซึมที่ผิวเร็วนะคะ ตัวนี้ก็คือจะให้ความชุ่มชื้นของผิวด้วย แล้วก็ทำให้ผิวเราแข็งแรง แล้วก็ทำให้เซรั่มที่หวานใช้เนี่ยมีประสิทธิภาพการทำงานที่ดีขึ้น ตัวนี้นะท้ายแล้วนะคะ ตัวนี้ นี้นะคะเป็นยี่ห้อชื่อว่า Arcona ให้ดูนิดนึง คือตัวนี้เนี่ยสำหรับยี่ห้อนี้เนี่ยเขาโปรโมทว่ามันจะไม่มีพวกพาราเบนคือสารกันเสียหรือว่าซัลเฟตหรือว่าสารเคมีที่จะทำให้แบบเป็นสารที่เคมีที่ไม่จำเป็นสำหรับผิว เขาไม่ได้ใส่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่า clean beauty ก็คือเป็นสกินแคร์ที่มันไม่มีสารเคมีที่ไม่จำเป็นนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยชื่อว่า Instant Magic Reversal Serum เป็นเซรั่มอีกแล้ว คือถ้าสงสัยนะคะหวานใช้เซรั่มเยอะมาก <laughs> คือมันก็ผลัดกันไปถูกปะมันจะช่วยเรื่องริ้วรอย แผลเป็น แล้วก็ความชุ่มชื้นอยู่ โอเคค่ะ มาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ที่หวานใช้ปีที่แล้วหวานชอบมากนะคะอันนี้ตัวนี้หวานไม่แน่ใจว่าอยู่ในหมวดสกินแคร์หรือเปล่า แต่ว่าอยากจะแนะนำมากๆนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะเป็นยี่ห้อโคพารีนะคะ เป็นอ่าเป็นที่ทาจักแร้ <laughs> อันนี้ที่ชอบเพราะว่าคือมันไม่มีส่วนผสมของอลูมิเนียม คือถ้าตามอ่าพวกที่ทาจักแร้ทั่วไปเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีส่วนผสมของอลูมิเนียม แล้วตัวนั้นคือมันไม่ดีต่อต่อผิวหรืออะไรก็ตาม แล้วก็คือตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีส่วนผสมของมะพร้าว แล้วก็ charcoal ก็คือถ่านนะคะ คือยี่ห้อนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องอที่ทาจักแร้มาก เพราะว่าเป็นอะไรที่แบบว่าพอใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีสารที่แบบว่าทำร้ายร่างกายเราหรือว่าทำร้ายผิวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สองสามวันแรกที่ใช้เนี่ยโหเหมือนกันเป็นเขาบอกว่ามันเป็นการดีท็อกซ์ก็คือแบบจักแร้นี่คือแบบโอ้โหเหงื่อออกแบบคือแบบเยอะมาก คืองงก็เลยแบบเฮ้ย คือมันไม่ได้ผลหรือไง เพราะว่าทาไป สองสามวันแรกคือแบบ เฮ้ยเหงื่อมันออกเยอะมากเลยทำไมอะไรเงี้ย แต่ว่าก็พอมาอ่านข้อมูลทีหลังคือเหมือนกับเป็นการดีท็อกซ์อะค่ะว่าเอาสิ่งที่เราแบบมันไม่โอเค ที่เราเคยใช้มาตลอดเป็นปีๆเนี่ยออกมาขับออกมาจากร่างกายก่อน แต่ละคนก็คือมีการดีท็อกซ์ไม่ระยะเวลาไม่เท่ากัน ก็บางคนอาจจะแบบเออดีท็อกซ์ประมาณแบบเออสองสามวันมันก็อาจจะเป็นอาทิตย์อะไรเงี้ย แต่ช่วงนั้นคือรู้ได้เลยว่าเฮ้ยแบบ เออนะจักแร้เราแบบ <laughs> มันดีท็อกซ์จริงๆอะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเราใช้ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะเอ่อจุดตรงนั้นอะดีท็อกซ์ก็หมดไป แล้วเราก็มาใช้ตัวนี้ก็คือ ก็คือไม่มีเหงื่อออกแล้ว ก็คือเป็นก็คือ work ก็คืออืมได้ผลดีอะไรเงี้ย คือกลิ่นโอเค นี่กลิ่นไม่ใช่หมายถึงกลิ่นตัวนะคะ นี่คือกลิ่น <laughs> ของเอ่อที่ทาจักแร้โอเค แล้วก็ไม่มีเหงื่อไม่มีอะไรคือได้ผลเหมือนกับ พวกทาจักแร้ทั่วไปอะค่ะ แต่ว่าตัวนี้คือไม่มีสารเคมีซึ่งดีมาก แล้วก็ไม่มีสารกันเสียที่เป็นพาราเบนด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าที่เมืองไทยมีหรือยัง แต่ว่าถ้าหากันซื้อกันได้อันนี้ก็แนะนำให้ลองใช้ดู แต่ว่าก็ต้องทำใจเรื่องช่วงดีท็อกนิดนึง เพราะว่ามันจะแบบนะ แบบโอย <laughs> ออกมาเยอะเชียว หมดแล้วนะคะสำหรับสกินแคร์ที่หวานใช้แล้วชอบของปี สองพันสิบเก้า นะคะ เป็นยังไงคะชอบกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย แล้วก็ใช้ตัวไหนเหมือนกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย ถ้ายังไงนะคะให้ feedback กันได้ว่าชอบตัวไหนไม่ชอบตัวไหนนะคะสำหรับคลิปต่อไปหวานจะทำเป็น makeup ที่หวานใช้แล้วชอบของปีที่แล้วนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชม วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจจะลองตัวนี้หวานก็แนะนำนะคะ ดูดีเลยเออใครกำลังหาเรื่องอ่า ที่สี่ ตัวที่สี่แล้วนะคะอ่า